สวัสดีครับ พ่อแก่แม่แก่จ๋า นี่ อยู่ท่ามกลางใบ สวนผักกันจอง ผักกันจองบ้านเราอะเนาะ นี่ ไว้กินกับน้ำพริก ลวกจิ้ม กินกับส้มตำ มีแต่ นี่ นี่เขาเรียกผักกันจองแถวบ้าน เช้ามาก็ทำน้ำพริกก็ นี่มาเก็บได้เลย เก็บข้างๆ นี่ เยอะมาก อยู่เป็นสวนเลย ออกดอกออกลูก โอ้โห เต็มไปหมด เก็บไป นี่ เอาไปลวกน้ำพริกจิ้ม อร่อยมาก เป็นผักพื้นบ้านเราเนาะ นี่กลางทุ่งกลางนา มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร ถ้าอยู่บ้านเรา อยู่ได้ กินได้ทุกอย่างที่เราอยากกิน กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน ที่เขาเรียกว่านี่แหละ บ้านเราแหละ นี่ป่าเลยแหละ ป่าผักกันจองเลยแหละ ใครอยากได้บอกมา เดี๋ยวเอาไปฝาก เยอะเลย นี่กลางเต็มทุ่งนาเลย บ่อนี้ก็เป็นบ่อผักกันจองเนาะ อาหารพื้นบ้านเรา